การเปลี่ยนแปลงด้วยวิถีชีวิตของชาวนา ก็จะมีเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยตามเวลา จากที่เราเคยทำนาอาศัยตามธรรมชาติแล้งเสียหายก็ลุยกันใหม่ปีหน้า โดยดั้งเดิมเลยเนี่ยก็จะเป็นแรงงานคนปักดำเอง แล้วก็การคาดไถก็จะใช้แรงงานสัตว์เริ่มต้นเลย หลังจากนั้นก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็นรถไถขนาดเล็กมาจนถึงปัจจุบันก็จะใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ขึ้น ครอบคลุมขั้นตอนการทำมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการไถปั่นมีเทคโนโลยีการใช้เครื่องหยอดเครื่องดำการเกี่ยวนวดใช้เครื่องจักร 100% แล้วพอเรานำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้นำกระบวนการการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบเข้ามาเนี่ยทำให้การทำนาของเราลดปัญหาน้อยลง แล้วก็เทคโนโลยีมีส่วนที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพของเราได้เพิ่มมากขึ้น สวัสดีครับ ผมถาเศรษฐวุฒิ ดอนศรีเนตร ประธานวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนทุ่งนครแค ตำบลเพชรใหญ่ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น และก็ประธาน Young Smart Farmer จังหวัดขอนแก่นครับ ปัจจุบันเราในส่วนตัวของผมทำนาอยู่ 17 ไร่ครับ จริงๆปัญหาของเกษตรกรเราหลักๆของชาวนาในพื้นที่เรานะครับ อันดับแรกๆเลยคือเรื่องราคาแหละ เพราะว่าในตำบลเพชรใหญ่เนี่ยทำนาหลักๆก็จะเพื่อการจำหน่าย แต่ก่อนหน้านั้นเราจะจำหน่ายให้กับโรงสี ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเป็นผู้กำหนดราคาได้ เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราทำยังไงให้มีอำนาจต่อรอง แล้วก็เอาหลักการตลาดนำการผลิต เราถึงได้รวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชนทุ่งนครแค แล้วก็สมัครเป็นกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับกรมการข้าว โดยหลักการที่ว่าเอาการตลาดนำการผลิตก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของราคาได้นั่นคือปัญหาหลัก 2 ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมเราเป็นพื้นที่ที่อาศัยน้ำฝน 100% แล้งบ้างท่วมบ้างเนี่ยเราจะเจอกันอยู่ประจำ ปีไหนที่แล้งก็แห้งจนไม่สามารถที่จะได้ผลผลิต ถ้าปีท่วมก็จะท่วมถึงขนาดว่าเสียหาย 100% ด้วยความที่เรารวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปขอรับการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐได้หลายๆหน่วยงาน ในการทำนาเป็นนาปีฤดูเดียว ปีละ1ครั้ง เพราะฉะนั้นการทำนาเนี่ยเราจะแบ่งอยู่2อย่าง 1คือทำนาเพื่อการบริโภคในครัวเรือน อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นข้าวทำเพื่อการจำหน่าย ในการจำหน่ายเนี่ยเราก็จะใช้หลักการตลาดนำการผลิต เราก็เป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ซึ่งเรามีราคาที่แน่นอนที่สูงกว่าตลาดทั่วไป 2 มีการรับประกันการซื้อขายจากกรมการข้าวนะครับในรูปแบบของเมล็ดพันธุ์ข้าว ถ้าเราทำได้ให้ผลผลิตมีมาตรฐานสูงเราก็จะได้ราคาที่สูงกว่าท้องตลาดกว่าบุคคลอื่นทั่วไป ตอนนี้ของเราทำอยู่ 2 สายพันธุ์นะครับ โดยพื้นฐานปลูกบริโภคส่วนหลักก็คือข้าวเหนียวกข6ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำอายุเก็บเกี่ยวก็จะนานกว่าข้าวมะลินิดนึงก็จะเหมาะที่กับลงพื้นที่ที่น้ำลึก ซึ่งก็จะช่วยแก้ปัญหาในระดับหนึ่งได้ แล้วก็คุณภาพของเราก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ เพราะว่าปริมาณน้ำตลอดปีเนี่ยในพื้นที่ลุ่มน้ำส่วนข้าวมะลิ 105 พื้นที่ส่วนหนึ่งของเราจะเป็นดินค่อนข้างจะเค็มทำให้ข้าวมีความหอมพิเศษ ผลผลิตในปีที่ผ่านมาเป็นสภาพอากาศค่อนข้างที่จะดี น้ำท่าสมบูรณ์ดีทำให้ปริมาณข้าวเนี่ยได้เฉลี่ยอยู่ที่เป็นข้าวสดประมาณ 800 ถึง 1,000 กิโลต่อไร่ ขบวนการการผลิตของเราโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยเราจะมีการตรวจแปลงแล้วก็วางแผนกระบวนการผลิตตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมแปลงเลยก่อนที่จะปลูกเราก็จะลงในพื้นที่ของสมาชิกที่ขึ้นทะเบียนปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวกับเราตรวจความพร้อมเรื่องปริมาณหญ้าการไถกบหรือแม้กระทั่งวันการวางแผนที่จะปลูกพืชปุ๋ยพืชสดในช่วงก่อนที่จะทำนาหลังจากนั้นพอลงเมล็ดเสร็จปุ๊บก็จะมีขั้นตอนการตรวจวัดพันธุ์ปนการตรวจเก็บพันธุ์ปนในแปลงข้าวนะครับเพื่อควบคุมมาตรฐานควบคุมคุณภาพข้าวของเราในกลุ่มของเราเนี่ยอันดับต้นๆในการลดต้นทุนของเราคือเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมการข้าวเพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ให้เป็นกลุ่มของเราเองเพื่อที่จะหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะลดต้นทุนค่าไถค่าเกี่ยวค่าปักดำเป็นการลดต้นทุนพื้นฐานครั้งแรก2ก็คือในมาตรฐานของการทำนาแบบประณีตก็จะสะดวกในเรื่องของการตรวจคัดพันธุ์ปนการดูแลพื้นที่การทำความสะอาดแปลงก็จะทำให้ต้นทุนการค่าใช้จ่ายเรื่องยาค่าแมลงอะไรของเราลดลงด้วย ตัวสำคัญนะครับในการที่เราจะขับเคลื่อนยิ่งการทำนาแบบประณีตแล้วก็ในยุคสมัยที่ต้องเปลี่ยนไปตามโลกการที่เราจะก้าวไปศึกษาหาความรู้แล้วก็ไปอบรมพัฒนาตัวเองเนี่ยแล้วนำกลับมาพัฒนากลุ่มเป็นเรื่องสำคัญด้วยความที่ว่าผมอาสาเข้าไปเป็นประธานคณะทำงานของ Young Smart Farmer ขอนแก่นเราก็ได้มีโอกาสที่ประสานเครือข่ายหลายๆพื้นที่ทำให้พวกเรามีช่องทางในประชาสัมพันธ์สินค้าของเราก็คือการทำเว็บเพจของเราขึ้นมากลุ่มของเพจศูนย์ข้าวชุมชนทุ่งนครแคพื้นที่ภาคอีสานอยู่ด้วยวัฒนธรรมความเชื่อแล้วก็มีประเพณีที่ทำสืบทอดกันมาแต่บางประเพณีมันจะมีของดีเฉพาะในห้วงเวลาเดียวเราก็เลยหยิบเอาภูมิปัญญาตรงนั้นมาต่อยอดในการที่จะทำยังไงหาทานหาใช้ของอะไรที่มันเป็นเฉพาะฤดูกาลได้โดยที่ไม่ขาดต่อเนื่องนั่นคือแนวความคิดของเราทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมานั่นก็คือข้าวตอกโบราณต่อยอดในการพัฒนาแพคเกจจิ้งแล้วก็พัฒนาดูแลเรื่องของ shelf life ให้มีความอายุนานขึ้นสามารถที่จะวางขายตลาดได้ก็เป็นการเอาภูมิปัญญามาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีก้าวไปสู่เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรา การที่จะได้รับแรงต้านจากความเชื่อเดิมโดยคำว่าเคยทำแบบนี้นี่จะเป็นหลักเลยที่เราเจอแต่ทีนี้เราก็จะใช้วิธีการที่จะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆอธิบาย2คือทำให้เห็นจากเริ่มจากนิดหน่อยไปแล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเราทำที่ใช้เทคโนโลยีนะ1ต้นทุนลด2เรื่องการควบคุมคุณภาพเราทำได้ดีกว่าเดิมนะแล้วก็ราคาซื้อขายที่เราจะได้ในผลช่วงปลายฤดูเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมและสามารถที่จะจัดการเรื่องราคาได้ค่อยทำแล้วก็ค่อยเปลี่ยนความคิดให้เห็นในยุคของคนรุ่นใหม่สิ่งที่สำคัญที่เด็กรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่จะเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับการทำนามากที่สุดหรือเครื่องการตลาดถ้าจะมองที่การผลิตผมว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเรียนรู้อะไรมาเยอะแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในการผลิตได้ระดับดีๆแล้วแต่เรื่องของการตลาดในยุคปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยจะมีผลมากเพราะฉะนั้นผมถึงพยายามที่จะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามามีบทบาทกับกลุ่มในเรื่องของการแปรรูปสินค้าการสร้างนวัตกรรมใหม่แล้วก็เรื่องของการกระจายตลาดโดยเฉพาะตลาดออนไลน์ในนามของ ศูนย์ข้าวชุมชนทุ่งนครแคเราก็ได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความสนับสนุนจากหลายๆหน่วยงานโดยเฉพาะภาครัฐตั้งแต่อันดับแรกเลยที่เป็นพี่เลี้ยงของเราตลอดนะก็คือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นกรมการข้าวดูแลในเรื่องของการกระบวนการผลิตสนับสนุนเมล็ดพันธุ์แล้วก็ดูแลเรื่องของการตลาดผมเชื่อมั่นว่าในกลุ่มของเราจะสามารถที่จะพัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเราและก็กลุ่มให้เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปได้อย่างแน่นอนครับ
นครแคแคคุณทุกการดื่มกิน เฮ้